เท่านี้คุณอยากให้คนหมดใจเนี่ยเห็นคุณค่าคุณทำให้คนหมดใจกลับมาไล่ล่าคุณ คุณต้องใช้เทคนิคนี้ครับ สร้างความขาดแคลนครับคนหมดใจ คนขอเลิกขอลดสถานะขอหย่าเริ่มเห็นคุณค่าของคุณตอนไหนครับตอนที่เขารู้สึกว่ามันมีความขาดแคลนในความสัมพันธ์ ถ้าเขารู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้เขาไม่กลัวการสูญเสีย เขาจะมองว่าคุณเป็นของตายคือรู้สึกว่าจะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้สนใจก็ได้ไม่สนใจก็ได้ทักก็ได้ไม่ทักก็ได้โทรก็ได้ไม่โทรก็ได้เพราะอะไรครับเพราะรู้สึกว่าคุณยังคงอยู่ที่นี่ตลอดเวลาแต่เมื่อไหร่ก็ตามครับที่คุณทำให้เขากลัวการสูญเสียนะครับมันจะทำให้ มนุษย์มีแนวโน้มที่จะหวงแหนสิ่งที่ตนเองกลัวจะสูญเสียไปนะครับและสิ่งนี้เนี่ยจะเริ่มเห็นคุณค่าของคุณ 2.5 เท่าครับ หมายความอะไรครับหมายความว่าถ้าคุณทำให้เขากลัวที่จะสูญเสียไปเนี่ยคนมันจะเริ่มกลับมาประพฤติตัวดี take care เอาอกเอาใจคุณดีครับ ดีขึ้นมากกว่า 2.5 เท่าไม่ใช่ดีขึ้น 1 เท่านะแต่ 2.5 เท่าครับ และในการศึกษาในความสัมพันธ์พบว่าคู่รักที่มีความหวาดกลัวการสูญเสียในระดับที่เหมาะสมจะมีแนวโน้มรักษาความสัมพันธ์ได้ยาวนานกว่า คือคราวนี้เขาต้องประคบประหงมคุณเองเขาต้องโทรหาคุณเองเขาต้อง take care คุณเองกินข้าวยังตื่นยังนอนยังไปไหนทำอะไรไปที่ไหนไปยังไงครับและครับถ้าคุณยิ่งสร้างความขาดแคลนในความสัมพันธ์นะครับไม่ค่อยรับสายบ้างดองแชทไว้บ้างไม่ต้องรีบตอบจนเกินไปนะครับดองแชทเอาไว้บ้างไม่ว่างสำหรับเขาบ้างไอ้ก็ตามแต่พวกนี้ครับนะยิ่งคุณสร้างความขาดแคลนนะครับนี่การศึกษาของดร.โรเบิร์ตชาวดีนีนะครับในหนังสือ Influence นะครับนะเผยว่าหลักการความขาดแคลนเนี่ยนะครับทำให้มนุษย์รู้สึกว่าสิ่งที่หายากมีคุณค่าสำหรับชีวิตของเขาครับรวมถึงเป็นงานวิจัยในปี 2020 ครับโดยเป็นงานวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ด ยิ่งคุณสร้างความขาดแคลนมากเท่าไหร่เนี่ยครับอีกฝ่ายจะยิ่งอยากได้คุณมากขึ้นและเห็นคุณค่าของคุณมากขึ้นครับบางคนเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ ไม่เห็นคุณค่าของตัวเองเลยต้องทำตัวเปรียบเสมือนสัตว์เลี้ยงในความสัมพันธ์ของอีกฝ่ายเพราะงั้นเนี่ยคุณครูคมท้ายลองเลย ถ้าคุณเริ่มที่จะมี mindset เห็นคุณค่าของตัวเองอีกฝ่ายมันก็จะเห็นคุณค่าของคุณเพราะคนมันจะปฏิบัติกับเราแบบไหนเนี่ยมันเกิดจากการที่เขาเห็นว่าเราปฏิบัติกับตัวเองแบบนั้นครับ ถ้าเราปฏิบัติกับตัวเองแบบดีๆเรามี mindset ต่อตัวเองแบบดีๆอีกฝ่ายมันก็ให้เกียรติคุณแต่ถ้าคุณไม่เคยให้เกียรติตัวเองเลยนะใช้วาจาคำพูดถ่อมถุยตัวเองตลอดเวลาฉันมันบ้าฉันมันโง่ฉันมันไม่ดีฉันเป็นคนสมองเสื่อมฉันเป็นคนที่จำอะไรไม่ค่อยได้ฉันเป็นคนไม่เก่งเรื่องนั้นฉันเป็นคนไม่เก่งเรื่องนี้เรื่องนี้ฉันไม่น่าจะทำได้แล้วก็ตามแต่คำพูดที่คุณดูถูกตัวเองคนอื่นมันก็ดูถูกคุณเพราะงั้น ครูคมมี จิตวิทยาครับ มันจะมี 37 คำถาม ที่ทำให้เราเห็นคุณค่าตัวเองครับ ให้พิมพ์รหัส ครูคมครับแล้วตามด้วยหมายเลข 7 ครับ เดี๋ยวบอทจะส่งให้ทั้งหมดเลยครับเรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาท คีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับบางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับวันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ 40,000 ครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับเขามองว่าคุณคือตู้ ATM สาธารณะ แฟนมีเงินเดือนเนี่ย 20,000 พอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่3หมดเลยครับ5 เดือนก็100,000แล้วนะครับเงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่3แทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่3มันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือ0 บาทราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เพียง 1,990 บาทครับเฉพาะ5ท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับคุณจะได้วิดีโอพิเศษครับมูลค่า 3,900 บาทครับคือ 11 จิตวิทยาปั่นหัวมือที่3ครับอันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะเริ่มมีมือที่3อันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับ7จิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชทคนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า 3,900 บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับครูคมแถมอีบุ๊ก100 ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันนี้ 1,990 บาทครับ1เล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ 9,700 บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็ค3นี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับคนที่ CF ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับเฉพาะ5ท่านแรกนะครับ